คุณผู้ชมครับ พาหุงสหัสสมพินิมมิตันสาวุทันตังนี่คือส่วนหนึ่งของบทสวดชัยมงคลคาถาหรือพาหุงมหากานะครับบทสวดนี้เป็นบทสวดที่กล่าวถึงอานุภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งมีธรรมวิธีในการชนะบททดสอบต่างๆบทสวดนี้ครับหลวงพ่อจรัญนั้นได้ย้ำถึงอานุภาพและอานิสงส์ของการสวดคุณอานุภาพของบทสวดชัยมงคลคาถานั้นเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
พาหุงสหัสสมพิเน
สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานเป็นประจำ อโหสิกรรมก่อนค่อยแผ่เมตตา มีเมตตาดีแล้ว ได้กุศลแล้ว เราก็อุทิศเลย
คนมาปฏิบัติธรรมถึงเสร็จ
คำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมที่มักจะบอกลูกศิษย์อยู่เสมอ
บางคนถึง 5 ปี
เพื่อให้เข้าถึงธรรมและกฎแห่งกรรม
แต่เสียใจด้วย กำหนดจิตไม่เป็น
นำไปสู่การสร้างศีลสมาธิและเกิดปัญญาได้จากการสวดมนต์
เดินจงกรม ขอเจริญพรว่าท่านเข้าวัดได้ 3วัดมีธรรม
นั่นเป็นเพราะหลวงพ่อจรัญเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตาย
ท่านมีธรรมะ 4 ประการหนึ่งธรรมชาติ
ที่หลวงพ่อมักเล่าว่า กรรมตามทันมาหลายครั้งหลายครา ตั้งแต่ก่อนอุปสมบทและนำสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมาอบรมสั่งสอนและเทศนาธรรมแก่ญาติโยมอยู่เนือง
เกิดมีเวทนาหยุด
ๆ บทสวดมนต์สำคัญบทหนึ่งที่หลวงพ่อจรัญมักบอกให้ทุกคนใช้ภาวนา
อย่าเดินต่อ หยุด หยุดไหนก็ได้
คือพุทธชัยมงคลคาถา
มีเวทนาปวดคอเหลือเกินหยุด
หรือพาหุงมหากา ซึ่งเป็นบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณ
เอาทีละอย่าง เหมือนดีดพิณดีด เอาทีละนิ้วให้มันคล่อง
พระสังฆคุณ ที่หลวงพ่อได้ตำราเก่าแก่เป็นใบลานทองคำจารึกของสมเด็จพระพนรัตน์
พอคล่องแล้วหลับตาดีดได้เลยที่ฉันหยุด ต้องหยุด ปวดหนอ ปวดหนอ
วัดป่าแก้ว ปัจจุบันเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป ถ้าเดินเดินไป
ซึ่งได้รจนาถวายพระพรชัยมงคลคาถานี้แด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เกิดคิดฟุ้งซ่านหยุด ปวดหนอ พอกำหนดได้แล้วเดินต่อไป
หุงสหัสมาพินิมวิตสาวุทันตังพีเมขลัง ดัสเสนมาลังทานาทิตามวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง ติเดกมภิโยจิตสาปลาติงโคลัมปนาลวกมากมตาตยาขังขันติสุทัน จิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมัง
หลวงพ่อจรัญเล่าว่าท่านเกิดนิมิตว่าได้พบสมเด็จพระพนรัตน์บอกให้ท่านไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อดูจารึกถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
งานแห่งการ ปฏิบัติกรรมฐาน มุ่งหมาย
เนื่องในวาระที่สร้างเจดีย์ฉลองชัยชนะ
จะมานั่งหลับตาไปสวรรค์นิพพาน
เหนือพระมหาอุปราชแห่งพม่า
หวังผลเลยไปแค่สมบัติมนุษย์นิพพานไม่ได้ทะเลาะกัน
และประกาศความเป็นอิสระของไทย จากกรุงหงสาวดีเป็นครั้งแรก
ต้องแก้ไขปัญหา
และท่านก็ได้พบจารึกเล่มนั้น
นั่งเจริญกรรมฐานยังไงจะพูดในเบื้องต้นให้เข้าใจซะก่อน
ในโพรงของพระเจดีย์ใหญ่ ดังที่ฝันไว้จริง
พอหักไปเนี่ยก็รู้สึกที่ลิ้นปี่มาก
นับแต่นั้นมาหลวงพ่อจรัญจึงสอนให้ศิษยานุศิษย์สวดมนต์ด้วยบทพาหุงมหากามาตลอด
กำหนดได้ผล ลิ้นปี่ตรง นั่งไม่ถูกสมาธิไม่เกิด
และบอกเสมอว่า เป็นบทสวดมนต์ที่มีค่ามากที่สุดมีผลดีที่สุดเพราะเป็นชัยชนะอย่างสูงสุดของพระบรมศาสดาจากพญาวสดีมารจากอาลาวกะยักษ์จากช้างนาราคีรีจากองคุลีมาร
อย่างนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้
จากนางจินยมานวิกา จากสัจจกนิครนจากพญานันโทปนันทนาคราชและท้าวพกาพรหมเป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมโดยแท้ ซึ่งผู้ใดที่ได้สวดเป็นประจำทุกวันจะมีชัยชนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีสติระลึกได้จะตายก็ไปสู่สุคติภูมิ นอกจากจะคุ้มตัวแล้วยังคุ้มถึงครอบครัวไปจนถึงชาติบ้านเมืองอีกด้วย หลวงพ่อจรัญบอกไว้ว่าไม่เพียงแต่พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเท่านั้นที่พบความมหัศจรรย์ของบทสวดพาหุงมหากา แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงได้พบเช่นกันโดยมีบันทึกโบราณบอกไว้ว่า เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชตีเมืองจันทบุรีได้แล้วก็ทรงเล็งเห็นว่าสงครามกู้ชาติต่อจากนี้ไปจะต้องหนักหนาและยืดยาวจึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระยอดธงแบบศรีอยุธยาขึ้นแล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลายมาสวดบทพาหุงมหากาบรรจุไว้ในองค์พระ และพระองค์ก็ทรงเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยการเจริญพาหุงมหากาจึงบันดาลให้ส่งกู้ชาติสำเร็จ บทสวดคาถาว่าด้วยชัยชนะอันเป็นมงคลสูตรของพระพุทธเจ้านี้จึงได้ถูกสานต่อเผยแผ่ต่อจากวิปัสสนาจารย์หลวงพ่อจรัญไปสู่ลูกศิษย์ลูกหามาตลอดกว่า 50 ปี จนบัดนี้มีผู้นิยมนำไปพิมพ์แจกเป็นหนังสือสวดมนต์ทำทานตามวัดวาต่างๆอยู่เป็นประจำ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน